เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ มี Kirchhoff law ด้วยนะครับมีกฎของเคอร์ชอฟด้วยเนาะถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราเรียนเนี่ยมันพอเนาะ สำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้านะก็คือการนำเอาเซลล์ไฟฟ้ามารวมกันนะครับ มากกว่าหนึ่งเซลล์ขึ้นไปเนี่ย การนำเอาเซลล์ไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งเซลล์ขึ้นไปมารวมกัน เพื่อที่จะให้ได้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าตามต้องการ นะครับซึ่ง การต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะมี เนี่ยสามรูปแบบ นะครับแต่ว่าในนี้ครูเขียนมามาแค่สองเนาะเพราะว่าครูยกไปในหัวข้อถัดไปในเรื่องถัดไปเนาะที่จริงมันจะมีสามรูปแบบนะครับมันจะมี การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม นะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะครับ ซึ่ง ทั้งสามแบบเนี่ยก็จะมีนะครับ ค่าเซลล์ไฟฟ้ารวมเนี่ยไม่เหมือนกัน เนาะ นี้มาดู การต่อแบตเตอรี่หรือว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม นะครับอันนี้จะ ได้ผลรวมออกมานะครับเหมือนกับการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมเลย การต่อแบบอนุกรมก็คือการต่อเป็นแถวเรียงเรียงกันแบบนี้นะครับหลายๆแถวเรียงกันแบบนี้ ซึ่งค่าของ E รวมเนี่ยนะครับหรือว่าค่าเซลล์ไฟฟ้ารวมเนี่ย มันก็จะได้เป็น อี หนึ่ง บวก อี สอง บวก อี สาม ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีแบตเตอรี่ N ตัวก็จะเป็นบวก อี เอ็น แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นสองกรณีนะสำหรับการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมเนี่ยก็คือหนึ่ง ต่อแบบ ไปตามกันนะต่อแบบตามกันก็คือหันขั้วเซลล์ไฟฟ้าไปทางเดียวกันเนาะ นี่ถ้าเป็นต่อแบบแรกนะครับขั้วบวก ก็จะหันไปทางขั้วบวก ขั้วบวกขายาวนะครับ แล้วก็ลบขาสั้น อันนี้ก็คือต่อตามกัน ครับ ต่อตามกัน นะลักษณะของขั้วบวกก็จะหันไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นค่า E รวมครับค่า E รวมก็จะได้เป็น อี หนึ่ง บวก อี สอง นะบวก อี สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง อี เอ็น นะครับไปจนถึง อี เอ็น ส่วนการต่อแบบที่สอง ก็คือการต่อแบบกลับทิศกันนะครับหรือการต่อแบบขัดกัน ซึ่งซึ่งการต่อก็เป็นการต่อแบบอนุกรมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหันขั้วแบตเตอรี่เนี่ยไปคนละทาง นะ อันนึงก็หันไปทางนึงนะครับอีกอันนึงก็หันไปทางนึง เพราะฉะนั้นค่า E รวมเนี่ย ก็จะเป็นเอา อี หนึ่ง ลบกับ อี สอง นะก็คือเอา E มาลบกัน นะครับถ้ามันมีมากกว่าสามตัวนะถ้าสมมติว่ามันมีสามตัว นะครับ ตัวนี้ นะครับหันไปทางนี้เป็น อี หนึ่ง อันนี้เป็น E อี สอง แล้วบังเอิญมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ อี สาม ขั้วบวกหันไปอีกทางหนึ่ง แต่ว่าตัวที่หันมาในทางเดียวกันเนี่ยก็จะเป็น E รวมก็จะเป็น อี หนึ่ง บวก อี สอง ครับ อี หนึ่ง บวก อี สอง ส่วนตัวที่หันไปในทิศตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือตัวที่มาขัดตัวอื่นเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับก็จะเป็นตัวที่มาลบกับตัวอื่น เป็น อี สาม นะครับ อี หนึ่ง บวก อี สอง ลบ อี สาม นะอันนี้ก็คือการหาค่า E รวมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนค่าความต้านทานนะครับค่าความต้านทานรวมเนี่ยเห็นว่าความต้านทานเนี่ยหมายถึงความต้านทานภายในนะ ความต้านทานภายในของแต่ละเซลล์นะครับ ความต้านทานรวมก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับทั้งต่อตามกันแล้วก็ต่อขัดกัน นะเพราะว่ามันเป็นการต่อแบบอนุกรมเพราะฉะนั้นค่า R รวมก็ จับบวกกันเลยนะครับอันนี้ก็คือการต่อแบบแรก นี้ไปดูการต่อแบบต่อไปนะ การต่อแบบต่อไปก็คือเป็นการต่อแบบไหนครับ เป็นการต่อแบบ ขนานนะเป็นการต่อแบบขนาน โอเค ลักษณะของการต่อแบบขนานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือต่อซ้อนซ้อนซ้อนกันแบบนี้ นะครับ ค่า E รวมตรงนี้หาไม่ยากนะ E รวมจะเท่ากับ ค่า E ที่ให้เข้าไปนะครับหรือว่าค่าเซลล์ไฟฟ้าที่ให้เข้าไปนะครับ E รวมจะเท่ากับ อี หนึ่ง เท่ากับ อี สอง เท่ากับ อี สาม ค่า E มันจะเท่ากันทุกตัวง่ายๆนะครับเหมือนค่าความต่างศักย์นั่นแหละถ้าต่อถ้าต่อขนานนะ V รวมก็จะเท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม นะครับ ส่วนในส่วนของค่า R นะครับหรือว่าค่าความต้านทานเนี่ย นะก็จะเหมือนกันนะครับกับการต่อตัวต้านทานแบบขนานนะครับก็คือหนึ่งส่วน R รวม นะเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง นะบวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สาม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้ามีตัวต้านทานสองตัวก็ใช้สูตรลัดนะ ก็จะเป็น R รวม เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่นะมัน เขาเรียกว่าอะไรมัน มีตัวต้านทานแค่สองตัวหรือว่ามี เจ้าตัวแบตเตอรี่แค่สองตัวนะครับก็ใช้ สมการตัวนี้ได้ โอเคนะ ทีนี้ไปดู ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของ การต่อแบบผสมอันนี้เราข้ามไปงานตัวนี้ไปก่อนเนาะ ข้ามไปงานตัวนี้ไปก่อนนะครับ การต่อตัวเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะครับนักเรียนดูนะ มันจะมีทั้ง นะการต่อแบบ อนุกรมนะครับแล้วก็แบบขนานอยู่ในเซลล์เดียวกันเลย อันนี้มันจะเหมือนแบบเป็นเซลล์ใหญ่ตัวเดียวเลย นะครับ แล้วก็จะมี ความต้านทานนะครับภายในอยู่ในตัวนี้ด้วย นี้ถ้ามันเป็น มีการต่อทั้งขนานและก็อนุกรมอยู่ในตัวเดียวกันนะนักเรียนสังเกตดูค่า e นะครับค่า e รวมนะ ถ้าเราต่อ อนุกรมนะเป็นจำนวน x เซลล์ นะครับ x เซลล์ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ อันนี้มันจะหมายถึงว่ามันมี อ่ามันมีแบตเตอรี่ทั้งหมด x ตัวนะครับ มีแบตเตอรี่ทั้งหมด x ก้อนที่ที่มันต่อ อนุกรมกันอยู่ นะครับเราจะได้ค่าซิกมา e ก็คือ e รวมนะครับหรือว่าซิกมา e เนี่ย เท่ากับ x คูณกับ e นะก็คือมีเท่าไหร่ตัวก็คูณเท่านั้นไปนะส่วนการต่อในแนวขนานเนี่ยไอ ไอในส่วนของเซลล์ต้านทานเนี่ยนะครับเซลล์ไอเซลล์ไฟฟ้าเท่าที่เซลล์ไฟฟ้ามันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คูณแค่ คูณแค่ในแนวนี้ คูณแค่ในแนวนี้ นะครับ คูณแค่ในแนวอนุกรมเอาง่ายๆนะครับ เห็นเนาะค่าเซลล์ไฟฟ้ารวมก็ได้ได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ ส่วนในส่วนของ ตัวต้านทานรวมนะครับหรือว่าซิกมา R เนี่ยซิกมา R ถ้ามันมี x ตัวนะครับถ้ามีตัวต้านทานอยู่ x ตัว นะครับก็จะเป็น x คูณ r ใช่ไหมฮะแล้วถ้ามันมี y แถวแน่นอนนะครับไอ้ y แถวเนี่ยหมายถึงว่ามันต่อขนานกัน นะมันมี y แถวก็จะเป็น x คูณ r ส่วนด้วย y ก็คือ จำนวนเซลล์ คูณ x ไอ้จำนวนเซลล์คูณตัวต้านทานส่วนด้วยจำนวนแถวนั่นเองนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือซิกมา e แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นซิกมา r ทีนี้จาก i นะครับนักเรียนเรียนสมการมาตัวนี้มาแล้วเนาะจาก i เท่ากับ ซิกมา e ส่วนด้วย ซิกมา r ใหญ่บวกด้วย r เล็ก นะครับ ทีนี้ r ใหญ่ก็คือตัวต้านทานภายนอกตัวนี้ นะครับตัวต้านทานภายนอกตัวนี้แล้วก็ r เล็กก็คือค่าตัวนี้ของเรา ครับโอเคเนาะค่าซิกมา e ก็จะเป็นค่านี้เราก็แทนเข้าไปซิกมา e ก็จะเป็น x e นะส่วนด้วย ค่าตัวนี้นะครับ x อันนี้ตัว e นะ ส่วนด้วย r R ใหญ่บวกด้วย x r ส่วนด้วยค่า y นะครับ ทีนี้เราก็นะบวกตัวนี้ออกมานะครับ จัดรูปใหม่ให้มันนะครับ จัดรูปใหม่ให้มันนะไอ r บวกด้วย xr ส่วน y ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจัดรูปใหม่นะครับ มันจะได้เป็น x e นะข้างบนยังเหมือนเดิมนะ ส่วนข้างล่างครับ มันจะกลายเป็น r ส่วน x นะบวกด้วย r ส่วน y นะครับ ก็คือได้ตัวนี้ออกมาเนาะโอเคนะครับทีนี้จากสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ เมื่อไอ้ตัวเนี้ย rx ส่วน rx บวกด้วย r ส่วนด้วย ry เนี่ยนะครับ r ส่วน x บวกด้วย r ส่วน y เนี่ย มันจะทำให้ i หรือว่าค่ากระแสเนี่ยเนี่ยมันมีค่ามากสุดเมื่อ r ส่วน x บวกด้วย r ส่วน y เนี่ยมีค่ามีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ หรือว่ามีค่าน้อยที่สุดนะถ้า r ส่วน x บวกด้วย r ส่วน y เนี่ยมีค่าเข้าใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้กระแสออกมานะครับ ออกมามีค่ามากที่สุด แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นศูนย์ไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ได้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับเราได้สมการค่า i ออกมาแล้ว เราทำยังไง จากสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ r ส่วน x บวก r ส่วน y นะเท่ากับ square root r ส่วน x ยกกำลังสองบวกด้วยสอง r ส่วน x คูณกับ r ส่วน y แล้วก็นะบวกกับ r ส่วน y นะทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวกลบคูณหารกันออกมานะครับ ก็จะได้สมการรูปนี้ออกมา ทีนี้ r r ลบ x เนี่ยนะครับ r ส่วน x ลบ r ส่วน y เนี่ยมันจะมีค่ามันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์เราก็เลยได้สมการตัวนี้ออกมานะครับ ได้รูปนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่า r ส่วน x ลบ r ส่วน y มันมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแสดงว่าสองตัวเนี้ยมันก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสรุปว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมทุกเซลล์เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ มีลักษณะเหมือนกันก็คือในส่วนของกระแสในวงจรเนี่ยมันจะมีค่ามากที่สุดเมื่อ r ส่วน x นะครับเท่ากับ r ส่วน y r ส่วน x ก็คือตัวต้านทานภายนอกเซลล์นะครับ r ก็คือตัวต้านทานภายนอกเซลล์เนี่ย ภายนอก แล้วก็ x ก็คือ x ก็คืออะไรครับจำนวน จำนวนเซลล์ จำนวนเซลล์ไฟฟ้า ส่วน R R เล็กก็คืออะไรครับ R เล็กก็คือ ตัวต้านทานภายในของเซลล์นะ ตัว ต้านทาน ภายใน นะหรือว่าค่าความต้านทานภายในนั่นเองนะครับส่วน R ส่วน Y ตัวนี้นะส่วน Y ตัวนี้ก็คือ จำนวนจำนวนแถวนะครับ จำนวน แถว โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งการ ต่อเซลล์ไฟฟ้าทั้งสามแบบ นะครับ ทีนี้เราลอง ดูแบบฝึกหัดของเราเนาะ ดูแบบฝึกหัดของเรานะครับ เรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เมื่อต่อแบตเตอรี่ที่เหมือนกันนะครับจำนวนหนึ่งแบบอนุกรม กับตัวต้านทานให้ครบวงจร ปริมาณใดปริมาณใดต่อไปนี้นะครับของแบตเตอรี่แต่ละก้อนมีค่าเท่ากัน เมื่อต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมกันนะ แบบอนุกรมกันอะไรที่มีค่าเท่ากันฮะ ความต้านทานเท่าไหม ความต้านทานไม่เท่านะฮะ เพราะว่าถ้าต่อแบบอนุกรมกัน R มันต้องเอามารวมกัน นะ เซลล์ไฟฟ้าหรือว่าแรงดันไฟฟ้ารวมเท่าไหม ก็เป็นไงครับเท่าหรือไม่เท่า เท่ากันไหมครับ ไม่เท่านะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า E ก็ต้องเอามารวมกันสิ่งที่เท่าก็คือ กระแสนะครับกระแส ไฟฟ้า โอเคนะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ถ้าต้องการนะครับต่อแบตเตอรี่ให้มีค่า อี เอ็ม เอฟ สูงขึ้นหรือว่าค่าแรงดันไฟฟ้าสูงขึ้นเนี่ย จะต้องต่อแบตเตอรี่ แบบไหนครับถึงจะ มีค่าแรงดันไฟฟ้าสูงขึ้น ก็คือต่อแบบ อนุกรมนะครับต่อแบบอนุกรมกัน ถ้านำไปใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้า นะมันจะมีผลดีผลเสียอย่างไร แน่นอนว่า ถ้าเราเอาไปต่อแบบอนุกรมกันเนี่ยมันจะทำให้ ให้แรงดันไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ แรงดันไฟฟ้ามากขึ้นก็ ให้กระแสไปไงครับก็ให้กระแสกับ กับเจ้าตัวเครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้น มันก็จะอาจจะทำให้ตัววงจรไฟฟ้านั้นเกิด ความร้อนได้ง่ายนะครับแล้วก็เกิดการลุกไหม้ได้นะฮะถ้าสมมุติว่าแรงดันไฟฟ้ามันมากเกินไปนะครับหรือว่ากระแสที่ให้เนี่ยมันมากเกินไปนะครับ ทีนี้ดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า นำแบตเตอรี่ ขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์นะ ความต้านทานก็คือ ศูนย์จุดสอง โอห์ม จำนวนสี่ก้อนมาต่อแบบอนุกรมกัน นะ สำหรับนำไปเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า จงหา อี เอ็ม เอฟ สมมูลนะครับของแบตเตอรี่ที่ต่อแบบ อนุกรม ก็คือ E รวมตัวนี้นะ โอเคนะครับก่อนอื่นเราก็วาดเลยนะ แบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ ต่อแบบอนุกรมกัน เขาไม่บอกว่ามันเป็นต่อแบบ ขัดกันหรือว่า หรือว่าต่อแบบ ตามกันนะเราก็วาดเป็นต่อตามกันเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น อี หนึ่ง นะครับ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม ตัวนี้ก็เป็น อี สี่ นะครับ แน่นอนต่ออนุกรมกัน E รวม นะครับก็จะเท่ากับ อี หนึ่ง บวก อี สอง บวก E บวก อี สาม แล้วก็บวก อี สี่ นะครับ โอเคอ่ะ นี่ก็จะได้เป็น E รวมเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า เนี่ยบวก หนึ่งจุดห้า แล้วก็บวก หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะว่า เซลล์ไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยมันมี นะมันมีค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากันนะครับ ก็จะได้ E รวม เท่ากับ เท่ากับหก โวลต์ โอเคนะ ส่วนข้อ ขอไข่นะครับ ขอไข่เขาให้หาความต้านทานสมมูลนะ ก็คือความต้านทานรวม ครับอ่ะเราก็หา R รวมครับ R รวมของ การต่อแบบอนุกรมนะจะเป็นต่อขัดกันหรือว่าต่อตามกันก็ตาม นะค่า R รวม ก็จะได้เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ แน่นอนทุกตัวมันมี ความต้านทานสองไอ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับแล้วก็ บวกไปเลย ศูนย์จุดสอง นะมีสี่ตัวก็คูณสี่ไปเลยก็ได้ นะครับก็จะได้ R รวม เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด โอห์มนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ดูข้อต่อไปครับข้อต่อไป ข้อที่สี่เขาบอกว่า เมื่อนำแบตเตอรี่นะสี่ก้อน ซึ่งต่อกันแบบอนุกรมนะไปต่อกับตัวต้านทาน ขนาด ห้าจุดหก โอห์ม กระแสไฟฟ้า ในวงจรเนี่ยจะมีค่าเท่าใด ถ้าแบตเตอรี่แต่ละก้อนนะมี อี เอ็ม เอฟ นะครับมี อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์แล้วก็ความต้านทานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม ไปต่ออนุกรมกันนะนะครับกับตัวต้านทานขนาดนี้ หนึ่งจุดหก โอห์ม เราก็วาดขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่มีกี่ก้อนแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับแบตสี่ก้อน อี เอ็ม เอฟ หนึ่งจุดห้า โวลต์อ่ะเราก็วาดวงจรขึ้นมาครับ นี้เป็น R ภายนอกนะครับ R ภายนอกเท่ากับ ห้าจุดหก แล้วก็ภายในเซลล์เนี่ย นะแต่ละเซลล์ก็จะมี E นะครับที่ต่ออนุกรมกันอยู่นะมีเซลล์ไฟฟ้าที่ต่ออนุกรมกันอยู่ นะประมาณนี้นะครับแล้วก็มี R ภายในอยู่ย่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ นะครูให้มันต่อตามกันเลยนะครับ ทีนี้ก็หาค่า หาค่า E รวมออกมาครับ E รวมหรือว่า sigma E เนี่ย ก็จะเท่ากับ E หนึ่งบวก E สอง บวก E สามบวก E สี่ นะครับอ่าถ้าสมมติว่า แต่ละเซลล์นะครับเซลล์สี่ก้อนเนี่ยมีค่า อี เอ็ม เอฟ เท่ากัน นะ sigma E ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ นะครับหรือว่า หรือว่าหก โวลต์ได้ E รวมออกมาเท่ากับหกโวลต์ ทีนี้เราก็ไปหา R รวมครับหาค่า R รวม แน่นอนว่ามันต่ออนุกรมกันทั้งหมดเลย R รวมก็จะเป็น R ใหญ่ บวกกับ ซิกมา R เล็ก R ใหญ่ก็คือ ห้าจุดหก ฮะ บวกกับซิกมา R เล็กก็จะเป็น สี่คูณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สี่คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมก็จะเป็น ห้าจุดหก บวก ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ ก็จะได้ R รวมออกมานะครับ R รวมออกมาเท่ากับ หก โอห์ม เราต้องการหากระแสไฟฟ้าในวงจรใช่ไหมครับ หากระแสไฟฟ้าในวงจรก็หาจากสมการ V เท่ากับ I ไอ อาร์ จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ เราต้องการหาค่า I เราก็ย้ายไปหานะครับ ก็จะเป็น I เท่ากับ V ส่วน V ส่วน R นะครับ V หรือว่าค่า E ของเราเนี่ยเป็นหกโวลต์เนาะ ส่วนด้วยค่า R ก็คือหกโอห์มนะครับ ก็จะได้กระแสก็คือหนึ่ง หนึ่งแอมแปร์ นะครับ ได้กระแสไหลในวงจรเท่ากับ หนึ่งแอมแปร์ นะครับ โอเคนะ ทีนี้ดูข้อต่อไปนะครับ อันนี้ มันมี มันมีเซลล์ไฟฟ้าสองตัวใช่ไหมครับ มีเซลล์ไฟฟ้าสองตัว แล้วก็อันนี้เป็นตัว เป็นตัวต้านทานภายใน อันนี้ตัวต้านทานภายในนะ แล้วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวต้านทานภายนอกนะครับนักเรียนพอดูเข้าใจเนาะ อันนี้ต่อแบบอนุกรมกันนะครับ แบบขอต่อแบบอนุกรมกัน แล้วก็แบบกอเนี่ย นะ ต่อแบบ ขนานกัน ต่อแบบขนานกัน เรามาหา เรามาหา E รวมของภาพกอก่อนนะครับ หากอก่อนนะ หากอก่อน นะครับ E รวมของกอถ้าเป็นต่อแบบ ถ้าเป็นต่อแบบขนานนะ E รวม จะเท่ากับ E หนึ่ง เท่ากับ E E สองถูกไหม E รวมเท่ากับ E หนึ่งเท่ากับ E สองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้านี่มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ นี้ในส่วนของ R นะครับ R รวมแน่นอนนะมันต่อแบบยังไงครับ มันต่อขนานกันถูกไหมตอนนี้มันต่อขนานกัน ทั้งที่จริงก็ทั้งสามตัวนะครับ ทั้งสามตัวมันต่อขนานกัน นะ โอเคอ่ะ เราก็ หาแบบขนานออกมา หาแบบขนานออกมานะครับ ก็จะได้ R รวมเท่ากับ ซิกมา R ส่วนด้วย ซิกมา R ส่วนด้วย N นะครับซิกมา R ส่วนด้วย N ถ้าอันนั้นอันนั้นใช้ในกรณีที่ R มันเท่ากันนะ แต่ถ้ามันไม่เท่ากันก็ใช้ตัวนี้ครับหนึ่งส่วน R รวม เท่ากับหนึ่งส่วน R หนึ่ง นะบวกหนึ่งส่วน R บวกหนึ่งส่วน R สอง นะครับ อันนี้อันนี้เอาเอาแค่ในเซลล์ก่อนนะ ในเซลล์ที่มันที่มันต่อขนานกันอยู่นะครับ นะ หรือใช้สูตรลัดก็ได้ R รวมก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนด้วยตัวนี้นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ก็คือ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสอง นะก็จะได้ R ตัวนี้ออกมาเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง ไอ้ ศูนย์จุดสี่ ส่วน ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง โอห์มพอดีนะฮะได้หนึ่งโอห์มพอดีเลยสำหรับ สำหรับตัวนี้ นะครับ สำหรับ R ภายในเนาะ R ภายในเซลล์ที่มัน ที่มัน ต่อแบบขนานกัน นี้ R ภายนอกครับ R ภายนอกมันไม่ มันไม่ได้อยู่ขนานกันนะครับกับตัวนี้นะมันอนุกรมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น R รวมนะ R รวม นะครับ R รวมของตัวเนี้ย ก็จะเป็น ก็จะเป็น R ใหญ่บวกกับ R เล็ก นะ R ใหญ่ของเราคือสองนะครับส่วน R เล็กของเราก็คือหนึ่งนะที่เราหาออกมาได้ตัวนี้ R เล็กรวมตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ R รวมออกมา R รวมเท่ากับ สามโอห์ม ทีนี้ถ้าเราจะหากระแสครับ ถ้าเราจะหากระแส ก็ใช้สมการ I เท่ากับ เท่ากับซิกมา E นะส่วนด้วย ส่วนด้วยซิกมา R ก็คือ R รวม ตัวนี้นะครับ ซิกมา E ของเราก็คือสามถูกไหมครับ E หนึ่งเท่ากับ E สองตัวนี้นะ ส่วนด้วย R รวมก็คือ สามเหมือนกันนะครับก็จะได้ I ออกมาเท่ากับ เท่ากับหนึ่งแอมแปร์ อันนี้ก็คือการต่อแบบขนานแบบแรก นะครับ โอเคอ่ะทีนี้ดู ต่อไปนะครับต่อไป อ่าอันนี้เป็นการต่ออนุกรมกันแล้วก็มีตัวต้านทานภายนอกสองตัว ครับมีตัวต้านทานภายในอีกสองตัว นะซึ่งทั้งภายนอกภายในเนี่ยมันอนุกรมกันอยู่แล้วนะครับ อ่าเรามาหา E รวมก่อนนะ E รวม E รวมก็จะเป็น E E เท่าไหร่ E สามบวกกับ E สี่ใช่ไหม เพราะว่ามันมันต่อแบบอนุกรมกันแล้วก็ต่อต่อตามกันด้วยนะครับ E สามเป็นสามโวลต์แล้วก็ E สี่ก็เป็น หกโวลต์ ครับก็จะได้ E รวมออกมา E รวมออกมาเท่ากับเก้า โวลต์ โอเคเราไปหา R รวมครับทีนี้หา R รวม R รวมเนี่ยรวมหมดเลยนะ นะรวมทั้ง ภายในแล้วก็ภายนอกเซลล์นะครับ ก็จะเป็น R R สามเล็กนะครับ R เล็กสามบวก R เล็กสี่บวกด้วย R ใหญ่สามบวกด้วย R ใหญ่ สี่นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุด สองบวก ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสองบวกด้วย บวกด้วยสี่ นะครับก็จะได้ R รวมออกมาเป็น เป็น หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า โอห์ม ทีนี้เราไปหา I นะครับหา I ก็จะได้ I เท่ากับ ซิกมา E ส่วนด้วยซิกมา R นะ เราก็ยกตัวนี้มาเลยครับเก้า ส่วนด้วย หกจุดห้า นะครับ เราก็หารออกมานะครับหรือประมาณสิบแปดส่วน สิบสามนะครับได้เท่าไหร่ก็ลองคำนวณออกมาหน่วยเป็นแอมแปร์ นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ การ ต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับทั้งแบบอนุกรมแล้วก็ แบบขนานนะครับแล้วก็แบบผสมด้วยนะก็ประมาณนี้